คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาทำการรีวิวตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัว หก ดาวนะครับที่เข้ามานะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองคือสุคุนะนะครับหรือว่ายูจิที่ อีโว ขึ้นไปนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับผมเอาจริงๆนะมันจำเป็นต้องมีโกเทนนะครับผมโกเทนนะทั้งหมดสามสิบตัวนะฮะแล้วก็ทั้งทั้งหมดสามสิบตัวนะครับทั้งหมดเป็นตัวสามดาวหรือสี่น่าจะสามดาวใช่ทุกคนมันเป็นสามดาวนะครับใช้ทั้งหมดสามสิบนะครับอย่างละสามสิบตัวคือตอนนี้ผมจับมันกินไปหมดแล้วนะฉะนั้นผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับอ่าก็คือภาพนี้นะครับเราจำเป็นต้องมีทั้งหมดสามสิบตัวนะครับโกเทนสามสิบทั้งสามสิบนะครับแล้วก็มีตัวไอตัวเขียวหัวเขียวเขาเรียกว่าถั่วเขียวนะครับแล้วก็ อีโว ขึ้นนะครับจะกลายเป็นโกเทนนะครับผมหรือว่าโกเทนคูดนะครับโทเค็นหรือว่าโกเทนคูดนะครับโกเทนคูดนะฮะก็มันไม่จำเป็นต้องใช้โปตาร่าในการฟิวชั่นนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำท่าฟิวชั่นด้วยเหมือนกับโกจิต้านะฮะอันนี้นะนี่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้คือตัวมันอะไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นที่จะต้องวางโกเทนกับทังนะครับก่อนนะฮะก็คือวางไปได้เลยนะครับ base สำหรับเลเวลที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ damage จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบ นะครับผมแล้วก็ ระยะอยู่ที่สามสิบนะครับห้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับผมแล้วผมจะขอไม่ใส่ orb นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ orb ไปเนี่ยมันจะค่อนข้าง โอ พี เกินนะฮะ โอ พี เกินเราจะให้ดูพลัง base นะครับก็นี่ก็คือ Gotenks นะครับร่างซูเปอร์ไซย่าสามนะครับที่สู้กับอ่าซูเปอร์บูนะโอเคเดี๋ยวผมจะขอรีวิวนะครับสำหรับ Gotenks นะครับผมไปลุยกันเลยก็หกดาวตัวนี้นะครับใช้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันก็เป็นมิติใหม่นะครับผมจริงๆมันก็เรียกว่ามิติใหม่ก็ไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นออร์แกนนะครับหรือว่าตัวกัตนะครับผมที่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดสิบตัวยี่สิบตัวนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเยอะมากเลยนะฮะก็ในครั้งนี้ก็จะใช้ตัวสามสิบตัวนะสามดาวสามสิบตัวทั้งหมดสองอันก็คือหกสิบตัวนะครับใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะในการสุ่มนะครับผมเสียไปประมาณตีกลมๆประมาณ หมื่น เพชรอืมเต็มกลมประมาณ หมื่น เพชรหรือประมาณ แปดพัน เพชรประมาณนั้นนะครับที่ผมเสียไปนะฮะก็เป็นว่าช่างมันก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะขอวางแม่ของทั้งก่อนนะครับนั่นก็คือบลูมาก่อนนะครับผมจะวางบูมาไว้ก่อนเพราะว่าบูมามันเป็นตัวทำตังนะครับในครั้งนี้ผมจะขอใช้บูมาเพราะว่าบูมาเนี่ยกว่ามันจะได้ตังเนี่ยคือโกเทนเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับมันก็เลยต้องใช้บูมาห้าดาวนะครับผมจะขอไม่ใช้เซเบอร์ในการเร่ง wave นะฮะต้องขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งในการปั๊มเงินนะฮะปั๊มเงินก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวกันครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมฟาร์มเงินไปสักพักแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาวางกันเลยนะครับสำหรับตัวโกเทนคูดหกดาวนะฮะโอเคเราจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ สำหรับโกเทนคูดนะครับเป็นตัวยืนพื้นนะฮะนี่ครับอย่างที่เห็นครับเป็นตัวยืนพื้นแต่ออร่ามันค่อนข้างแรงมากเลยนะมาถึงก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าปะ โอ้ยแต่ยืนเท่มาก อ๋อเป็นท่าพ่นนะก็ห้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่สามสิบนะครับเป็นวางเพื่อเป็น เอ โอ อี เลยนะเป็น Circle เอ โอ อี เลยก็คือพ่นนะครับห้าวิโจมตีหนึ่งทีคือดีอยู่นะ ต่อไปครับเราจะอัพนะครับผมแปดร้อยนะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย อ่าก็ยังเป็นท่าเดิมอยู่นะครับรู้สึกว่าเป็นตัวที่น่าจะอัพเยอะนะเนี่ยอัพเยอะมากด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยอัพเนาะเออนี่ damage อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับนี่เวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อัพไปแล้วหนึ่งขั้นนะครับเดี๋ยวเราจะอัพไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ damage จะเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะอัพไปเลยไม่เพิ่มระยะไม่เพิ่มอะไรเลย อันนี้เหมือนจะเป็นท่าพ่นแบบปกตินะเพราะว่าท่าต่อไปที่เราอัพเนี่ยมันจะมันจะเป็น ghost นะ เออมันจะเป็น ghost mode ก็คือปล่อยผีนะครับพ่นผีระยะเพิ่มห้า damage สามสิบห้าถ้าเกิดเราอัพนะฮะ damage จะเพิ่มอีก สองพันสี่สิบ นะครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย กดอัพเลย อ้าวผีมาแล้วโอ้โห lag เดี๋ยว คนข้าง lag เฮ้ยท่าโคตรเท่ คือมันจะพ่นผีนะ นี่ครับ พ่นผีแล้วโจมตีเฮ้ย แปะแปะแปะโอ้และ lag ด้วยนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรารีบอัพกันดีกว่าเราจะอัพขั้นต่อไปนะผมใช้เงินทั้งหมด สองพัน นะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage สองพันสามร้อยแปดสิบ นะฮะระยะเพิ่มห้านะครับก็คือระยะขึ้นอีกแต่คือระยะเวลาคือเท่าเดิมนะครับตอนนี้ตัวคือ damage เกือบหมื่นนะครับเกือบหมื่นห้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะสี่สิบแต่ก็ดีนะก็ถือว่าวางต้นเกมพอพอใช้ได้นะฮะเออวางต้นเกมพอใช้ได้ครับ โอเคเราจะอัพเลยนะครับอัพขึ้นไปอีกขั้นนะครับ damage เพิ่ม สามพันหกสิบ นะครับระยะเพิ่มห้ายังไม่เปลี่ยนท่านะครับใช้เงิน สองพัน นะครับตอนนี้เราอัพมาแล้วทั้งหมดห้าขั้นมีทั้งหมดแปดขั้นนะ แปด เก้า ขั้นนะครับ โอเคก็ถือว่า damage โหดอยู่นะใช้เงินก็ก็พอประมาณอยู่นะครับก็ถ้าเกิดเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินทั้งหมด สองพัน นะจะเพิ่ม damage สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระยะเพิ่มห้าอัพเลยครับ ก็อัพขั้นต่อไปนะครับระยะห้า damage เพิ่ม damage เพิ่ม หกพันสามร้อย ใช้เงิน สองพันหกร้อย โอเค ตอนนี้นะครับมาที่ขั้นที่เจ็ดแล้วกำลังขึ้นขั้นที่แปดนะครับขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออัพนี่เลยอัพเยอะๆเลยเพราะว่ามันใช้ต่อขั้นเนี่ยแสนแล้วนะครับมันขึ้นแสนแล้วทุกคนมันขึ้นแบบ เป็นแสนแล้วนะก็คือพอโกเทนคูสเนี่ยอัพมาถึงประมาณขั้นเนี้ยนะครับมันจะเป็นขั้นที่ประมาณว่าวางวางเผื่อวางวางไว้ก่อนได้เหมือนเหมือนเบจิโต้ครับที่ยังไม่อัพขั้นสุดท้ายที่ใช้เงินเยอะๆอันนี้พออัพได้นะพอพอวางได้อยู่นะครับอันนี้เราก็วางไว้ประมาณนี้แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับรอไว้ไปสักพักหนึ่ง damage มันอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เลยนะครับแล้วก็ห้าวิโจมตีหนึ่งทีถือว่าตีเร็วนะแล้วก็ เอ วี กว้างด้วยถือว่ามีประโยชน์นะครับถือว่ามีประโยชน์อยู่อันนี้เราก็ตีตัวละครมันก็ตีไป ตอนนี้เราก็มีหน้าที่นะครับ อัพนะครับอัพเงินนี่อัพเงินไปตอนล่างนี้คือตีปกติก็คือตีพื้นนะไม่ตีแอร์นะครับจริงๆผีมันน่าจะขึ้นไปขึ้นไปตบตัวแอร์ได้เนาะเออถ้าผีมันขึ้นไปเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ มันตีผมด้วยเนี่ย โอ้โหมันตีผมด้วยมันตีผมด้วยโอเคเดี๋ยวผมเอาโงกุลมาปล่อยอันนี้ไว้ก่อนไม่เหมือนจะโดนผมด้วยนะแต่คือแหลกมากครับพอมายืนตรงเนี้ย ต้องปิดเอฟเฟกต์อะบอกเลยโอเคเดี๋ยวอัพบูมาขึ้นไปสักพักก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอเวลา เอ เอฟ เค อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมอัพนะครับตันแล้วนะครับสำหรับตัวบูมานะครับที่เป็นตัวทำเงินเดี๋ยวเราจะทำการอัพนี่เลยตัวนี้นะครับขึ้นมานะฮะเรามารอดูกันว่าตัวแม่งจะโหดขนาดไหนนะฮะโหยบอกเลยว่าตัวดราก้อนบอลนะครับยังไงตัวนี้ผมก็แปดสิบครับทุกคนผมตอนนี้ผมเอาตัวเศษๆมาอัพนะตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วอีกไม่นานเท่านั้นนะฮะไม่นานผมก็จะทำมันเป็น แปดสิบแล้วนะครับแล้วก็ตัวซาโบก็แน่นอนครับทำเป็นแปดสิบนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัพกันเลยนะครับสำหรับตัวโกเทนคูดนะครับอัพนะครับใช้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับระยะเพิ่มห้าระยะเวลาการตีก็เพิ่มอีกสามนะครับก็จะเป็นแปดวิโจมตีหนึ่งที damage จะเพิ่ม แปดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ชื่อทัดว่ามึงสัมผัสพวกเราไม่ได้หรอกนะครับ you can't touch us นะฮะอัพเลย โอ้โหก็จะเป็นท่าแต่ไม่มี skill นะ โหเป็นท่ารัวนะครับผลผลไอ้นี่นี่ว่าผลแสงของ Blox Fruits ผลแสง Blox Fruits นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพันหกสิบ นะครับแปดวิโจมตีหนึ่งทีนะฮะ โอ้โห เอาเรื่อง ปิ้ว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 คือ เอล อี มันกว้างนะครับทุกคนอืม เอล อี กว้างมากนะครับ ดูดิ ซอยไม่พักซอยไม่พัก โหดีว่ะคือเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องเอาโกเทนกับทังอะครับมาวางแม่งรวมร่างกันเลย ไม่จำเป็นคือแม่งเอาแบบตัวโง่ๆแบบนี้มาวางได้เลยนะเพราะมันเป็นหกดาวด้วยหรอมั้ง พอวางไปปุ๊บก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เห็นครับ ซอยไม่พักครับผม skill ไม่ใช่ skill โจมตีปกติ โอเคเราอัพเลยนะครับจะเพิ่ม damage อ่า แปดหมื่นห้าพัน นะฮะระยะเพิ่มห้านะครับแต่ระยะเวลาตีเท่าเดิมนะไม่ลดด้วยนะครับใช้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับเท่าเดิมนะครับตอนนี้เอาทั้งหมดเก้าขั้นอย่างที่ผมบอกไปครับตีแอร์ด้วยนะครับทุกคน ตีแอร์ด้วยนะ ก็คือ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับเมื่อกี้ก็คือตีแอร์อันนี้ก็คือตีแอร์ด้วยนะฮะพอเราอัพสองขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับโกเทนคูจะตีแอร์ด้วยนะครับเป็นตัวหกดาวที่ก็ จะเรียกว่าคล้ายๆเบจิโต้ก็ได้นะครับอืมจะเรียกว่าคล้ายๆเบจิโต้ก็ได้นะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ orb นะครับเบจิโต้เนี่ยเป็นตัวหกดาวนะฮะผมรู้สึกมันจะดีกว่าเบจิโต้หรือเปล่าวะเนี่ยแต่เบจิโต้มันดีกว่าตรง damage มันเยอะกว่ามากครับ damage เบจิโต้มันเยอะกว่ามากแล้วก็ไกลกว่านั่นหมายความว่าถ้ามีเบจิต้าเบจิต้าเบจิโต้เอ้ยงงไหมถ้าเอาไปเทียบกับเบจิโต้เนี่ยยังไงคือโกเทนคูดก็ด้อยกว่านะครับเรื่องระยะกับ damage แต่ว่าถ้าเอา ถ้าเอาแบบว่าประโยชน์หรือว่าความคุ้มเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเอาโกเท็นคูสมาตัวเดียวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวรวมร่างไงมันวางปุ๊บแล้วคืออัพอัพแน่นอนคืออัพขึ้นได้แน่นอนครับก็คือ damage จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถ้าตีกลมๆใส่ orb ด้วยก็ประมาณนั้นประมาณแสนแสนต้นๆนะครับ สองแสน ต้นๆนะครับ ก็นี่ก็น่าจะคือทั้งหมดนะครับของโกเท็นคูสแล้วนะฮะนี่เป็นตัวยืนพื้นที่พอเราอัปเกรดขึ้นไปขั้นสูงสุดเนี่ย มันจะตีแอร์ด้วยนะครับ นี่เราอัพเลยครับ สบายนี่ตีแอร์ด้วยนะครับลองท้ายก็ตีแอร์นะฮะ ก็คือแบบซอยไม่พักครับ skill คีบาร์นะฮะ โอ้ดูครับ นี่ แต่พอเรา buff นะฮะ buff เออร์วินอ่ะ buff ให้ดูหน่อย buff ให้ดูหน่อยเรามาทำการ buff นะครับ buff ขั้นหนึ่งขั้นสองนี่ครับโกเท็นคูส damage อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ใช่ไหม พอเรา buff อันนี้นะครับ damage อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ นะครับทุกคนต่อการตีหนึ่งทีแต่ถ้าเกิดเราเป็นเวลแปดสิบเนี่ยก็จะเยอะขึ้นกว่านี้นิดหน่อยนะประมาณ หกแสน ได้นะครับเนี่ยครับผมโกเท็นคูสนะครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวนี้ดีนะครับผมอย่าลืมที่กดไลค์นะครับผมแล้วกด subscribe กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub กันเยอะๆด้วยนะฮะในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรอยากให้ผมสอนลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับและสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับ <gasps> มึงจะเสียงดังทำไมโกเท็นคูส สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับใต้คลิปมีนะครับผมตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้นะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม